ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูที่พักนะครับ นี่ครับที่พัก จ่าเอ็มก็นอนนี่นะครับ จ่าเอ็ม ป๋าจิมนอนข้างล่างนะครับ ป๋าจิมมี่ จ่าอาร์ตกับแฟนก็ห้องนี้นะครับ ตรงนี้เป็นของจ่าเอ็มนะครับ จองแล้ว
เพื่อได้ใส่
ห้องน้ำก็นี่นะครับ ห้องน้ำ ฝั่งนี้เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว โอ้ บ้านสวยมากนะครับ บ้านสวยมาก ขอบคุณพี่แอ๋วนะครับ วันนี้สำหรับที่พักนะครับ พี่แอ๋วนะครับ FC จากชัยภูมินะครับ ที่พักดีมากนะครับวันนี้ เดี๋ยวแอดขอลงที่นอนครับ โอ้ ป๋าจิมมี่ก็ได้เหลี่ยมนั่นนะครับ
เข้าถึงก่อนได้เปรียบ
ก็คืนนี้นะครับ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ